สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับพี่วาฬคีบตุ๊กตาแล้วก็พี่เช้านะวันนี้บอกก่อนเลยว่าวันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์
ครับผม ใช่
วันเสาร์
เด็กเยอะมาก
เด็กเยอะผู้ใหญ่ก็เยอะ
เยอะ
แล้วตู้คีบก็คึกคักมาก
คึกคักมาก
บอกเลยว่าถ้าเป็นวันหยุดร้านมักจะเขาเรียกว่าวันปล่อยผี
อืมใครพูดเขาอีกแล้ว
เขาเขา
เขาไหนอีกเขาไหน
เขาพูดกันมาว่ามันจะปล่อยของกันเยอะ
ไอ้เขาเนี่ยหลายเรื่องแล้วนะเขาน่ะ
เหรอที่นี่เป็นตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติก็จริง
เออ ใช่
แต่พี่ชาร์ปบอกว่ามันก็มีตู้ที่มันขัดได้ถ้ามันเข้าเหลี่ยมใช่ไหมและพี่ชาร์ปก็เห็นแล้วนะว่ามันก็คือสนูปู
ใช่ สนูปี้
สนูเป้
สนูปี้
สเนโป้
สนูปี้
สเลอปี้
เอออร่อย
เอ้ย
<laughs>
อ่ะ อันนี้พี่ชาร์ปบอกน่าสนใจ
น่าสนใจ
นะแล้วอันนี้ตัวนี้เป็นไงบ้าง
โอ้โหไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่
ไม่ค่อยน่าสนใจนะแล้วตัวไหนอีกไปดูฝั่งนู้นหน่อย แล้วก็ อันนี้ได้ไหมพียอเนี่ย
มันไม่ใช่เหลี่ยมขัดนะแต่มันแต่มันเป็นเหลี่ยมจุดที่ขาคีบสนิท
ไม่ใช่เหลี่ยมขัด อ่าแล้วก็อันนู้นนะตอนนี้พี่เขาเล่นอยู่ก็คือมีหมีนี่เดี๋ยวดูนะหมีเหลี่ยมเราเราเราสังเกตเลยว่าเราสามารถที่จะดูเหลี่ยมคนอื่นได้ใช่ไหมเพื่อดูขาโดยที่ว่าเราไม่ต้องอันนี้เลยใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราจะลองเล่นตู้ขัดดูเดี๋ยวเราต้องไปแลกตังค์ก่อนแลกมาเท่าไหร่สองร้อยเนาะ พี่แจ๊คมีความมั่นใจในระดับไหน
เอาสักห้าสิบ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย เอาออกได้
เคยเอาออกแล้วก็เรามีคลิปเก่า
ฮะ ใช่เรามีอยู่เรามีอยู่ตัวหนึ่งเนาะ
ใช่
ก็ไปดูที่ลิงก์นี้ลิงก์ไหนว่าจำไม่ได้แล้วลิงก์ลิงก์
อันเล็กนี่ครับทิ้งไปเลย
ผมหาลำบากจำไม่ได้แล้วเนี่ยสนูปี้นะเดี๋ยวดูอันนี้ดิโอ้ตัวนี้สวย
เออ
แต่ยังไม่มีใครเอาออกมาเลยนะทุกคนแล้วก็อันนี้ โอ้โหนี่อันนี้เป็นตู้
กระเป๋า
กระเป๋านะขาใหญ่อันนี้ อันนี้เหมือนจะยุบลงไปหรือเปล่าไม่แน่นะ
เฮ้ยมันมีตัวเล็กตัวน้อยด้วย
อ่ามันเป็นค่านะส่วนอันนี้เป็น
อังปัง
อังปังแมนนะก็จะมีอะไรเนี่ยแมงกินฟันแมน
โอ้ย
เฮ้ยตัวนี้น่าสนใจมากพี่ชับ
ยูนิคอร์น
สวยไหม
สวย
เราสามารถแทงได้ไหมตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้
ไม่ได้นะอันเนี้ย
อ๋อดิสนีย์กับมาเวลอยู่ด้วยกัน
เฮ้ย มันอยู่ด้วยกันได้ด้วยเหรอวะสองคนเนี้ยแล้วก็มีตู้ ฝั่งนี้นะ นี่ มินนี่ อันนี้กระเป๋านี่น่าสนใจนะ
เป๋า
แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีอะไรเนี่ย
เพนกวิน
เพนกวินนะ แล้วก็ตู้ส่วนตู้นี้ก็ยังไม่ได้เปิดนะ
ไม่ได้เปิด
อ่าอ่าตอนนี้นะคุณโดมาแล้วนะ อ่าเดี๋ยวลองดูนะว่านี่นะ เล่นจริงเจ็บจริงเงินตัวเองจริงๆไม่มี stand-in ด้วยอย่างที่พี่ช้าบอกว่าถ้ามันเป็นท่านี้ต้องจัดใช่ไหมถ้าคว่ำได้ไหม
เออ ก็ไม่ได้
ถ้าหงายอ่ะ
ไงได้แฮมเพิร์ด
แพมเพิร์ดแต่ถ้าเกิดว่าท่านี้คือไม่โคตรได้เลย
แฮมเพิร์ด ก็ได้อยู่
แต่ว่าก็ถ้าเกิดว่ามันไปท่าอื่นก็ไม่เอาแล้วใช่ไหม
ต้องดูขาด้วยหมุนทางไหน
อ่าต้องดูขานะอ่าลองดู นี่นะตู้นี้ราคาห้าร้อยบาทนะ
ห้าร้อย
อ่าอ่าลองดูนะว่ามันจะขัดได้ไหม
เอาตัวนอกก่อน
อ่าดูก่อนนะว่า
จะหมุนมาไหมอ่ะ
มันจะหมุนยังไง โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ขาค่อนข้าง
<laughs>
ก็อย่างนี้แหละ
เออ ตรงไหม
มันลงตรงนะ
ตัดเหลี่ยมมาเองแล้วใช่ไหม
มาเรียงเอง ต้องเขย่าขาก่อน
อ่าตีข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 า
ตีแล้วตีแล้ว
คุณจำขาหมุนได้ไหม
เมื่อกี้ไม่หมุน แต่เมื่อกี้ตีแล้วน่าอาจจะหมุน
อ่า เอาละครับ
กลายเป็นหมุนทางนี้เลย
ไม่น่าตีเลย
ต้องตีอีก ลองตี
ทำไมถึงตีขาหมุนต้องมีคนถามแน่นอน
อ๋อเพราะว่าขาเห็นไหมมันอย่างเงี้ย
อืม
แล้วตุ๊กตาอย่างเงี้ย
อืม
มันมันเข้าไม่ได้เข้าไม่
อืมมันเข้ากันไม่ได้นะถ้ามันตรงฉะนั้นต้องตีขาหมุนแต่พอตีขาหมุนเหลี่ยมก็เปลี่ยนอีก
เปลี่ยนเปลี่ยน
นั่นไง เอาละครับ อาจจะอืด
เฮ้ยเกือบดี
ดีนะแต่เบี้ยว
เกือบดีเกือบดี
ยังไง
ไม่ตีแล้ว
ไม่ตีนะ ทำไมไม่เอาตัวแรกอ่ะ
ตัวแรกมันก็มันมันอาจพลาดด้วยไงพลาดเพราะขากว้าง
อ๋ออ่าโอเค
ต้องให้อยู่หลังหางด้วยนะ
อ่า เออใช่ต้องอยู่หลังหาง
อืมไม่เขย่าเลย
ยัง ยังไง
เราต้องเปลี่ยนแล้วแหละนะ
อ่าน ตัวนั้นไปแล้วเรียบร้อย
ไปแล้วเอ๊ะอีกแล้ว
เอ้ยสรุปเราให้เขาสอนตู้นั้นดีกว่าเนาะ
<laughs> เราไปอียอไหม
ลองอีอ
เออ
อีอได้เหรอ
น่าจะ
แล้วอันนี้อันนี้ยอมแพ้ละ
ไม่ขยับเลย
ไม่ขยับอย่าไปสู้
อย่าไปสู้
อ่ะ อันนี้อีอ
อียอ
ถ้าเราดูเหลี่ยมขาไม่ขยับอย่าไปสู้นะ
อย่าไปสู้อย่าไปสู้มาก
ใช่ถ้าสู้แล้วเป็นไง
เจ็บตัว
หมด เอออ่าเชิญครับ อียอนะครับอียอมีเทคนิคยังไงครับ
พออย่างเดียว
ฮะ
พอเลย
พอ
เอ่อห้ามโดนแขน
สองหนึ่ง
ใช่ พอล้วน
อันนี้ขาหมุนเป็นยังไงจำไม่ได้ด้วย อาทิตย์ ตรงตรงเลยจ้ะ
ๆโอ้โหตรงตรงแบบ
ตรงเลยจ้ะ
ตรงทางนี้
อ่า นี่นะดัดเหลี่ยมนะสอนวิธีดัดเหลี่ยมเอาเองเลย
ถ้าตรงตรงทางนี้ อ่า ลองดู เออมันติด
ติดเหรอ
สุดแล้ว
จบเลย
มันก็ได้แค่เนี้ย
เลือกไม่ได้ด้วย
เลือกไม่ได้
โอ้โห
ต้องเอียง ต้องเอียงสาขาไหนต้องเอียง
ถ้าอย่างนี้เนี่ยยอมแพ้ไหม
ยอม
แต่ว่าไอหมีตัวนั้นที่เขาเลือดลูดได้นั่นน่ะคิดว่าน่าจะเป็นรอบหรือว่าเขาน่าจะขัดมาได้
อ่ะ เมื่อกี้กล้องเห็นใช่ไหม
เออ
นั่นแหละตามนั่นแหละ
เขาเล่นหลายรอบนะ
ก็เป็นรอบไง
เออ
รอบจำหน่ายออก
เออถ้ารอบจำหน่ายออกนะแล้วเราจะเอายังไงดี
จะเป็นกลมไหม
ลองเล่นดูดิกลมเป็นยังไงอ่าอันนี้เป็นกลมนะทุกคนเทคนิคคีบกลมอ่ะไม่มี
ใช้สองขาสองขา
สองขานะ
ลองดู ดูก็เอาเพราะว่าขยับไม่ขยับขยับก็เล่น
เออ
ไม่ขยับก็เปลี่ยนตู้ดู
ใช่ตอนนี้ผมบอกก่อนเลยว่าเหมือนคุณกำลังจะถูกเหยียดหยามอ่ะ เขาจะมาเล่นทับถมคุณแหละถ้าที่คุณเล่นไม่ได้
เราไปเล่นเยอะแล้วตู้สามเหรียญสามเหรียญสี่เหรียญ
ใช่เราไม่จำเป็นต้องเล่นเยอะนะ
ใช่มันต้องเยอะ
เออ เพราะเรารู้ว่ามันคืออะไร
ใช
เนาะมันไม่ใช่ว่าเราต้องได้ทุกคลิป
่ ได
ถ้าได้ทุกคลิปอ่ะร้านก็ไม่ต้องอยู่แล้ว
้ อยู่ไม่ได้หรอก
อ่า ร้านก็อยู่ไม่ได้
ใช่เราก็อยู่ไม่ได้
<laughs> โห อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ยอย่างนี้ต้องเอาอ่ะ
เอาอ่ะ
อ้าวงั้นเดี๋ยวคลิปหน้าดีกว่า
โอเค
ไม่เอาแล้วตอนนี้ตอนนี้รู้สึกว่าหมีนี่
น่าจะน่าจะมา
มาเนี่ย ตั้งขาผิดหรือเปล่า
ไม่มั่นใจ
เออเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะเอาแน่เห็นแล้วล่ะเมื่อกี้หวานเลย
ไป โอเค